สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันชื่อนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ห้ามฮานอยของเรานะคะ ฮานอยของเรา รอบที่ผ่านมานะคะ มาเด้งเลยนะคะ มาเจาะ 0220 นะคะ แล้วก็ 03 นะคะ ปกติคือหลุดนะทุกคนใช่ปกติหลุดนะ ถ้าตัวหลุดนะคะ นี่ก็หลุดเหมือนกัน นะคะ VIP ตัวหลุดอะไรคือหลุดนะคะ หลุดไปเลยแล้วก็ เธอมานี่นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ คือผลงานนะคะ พรุ่งนี้อยากบอกทุกคนว่าพรุ่งนี้วัดดวงมากเลยนะ พรุ่งนี้เป็นการวัดดวงมาก เราจะให้แบบใหม่นะ เราจะทำให้แบบใหม่นะคะ3นอยเลยนะคะ วิ่งลูดเลยนะคะ3ฮานอยนะ วิ่งลูดในนี่เลยนะคะ คือ09นะคะ09นะคะ แต่ฟันที่0นะ09ฟันที่0นะคะ ถ้าใครรูดตัวเดียวก็ได้รูดที่0นะคะทุกคนมาตัวเจาะ แต่ตัวเจาะจะไม่เหมือนนะ ตัวเจาะจะแยก ถ้าใครชอบรูดก็รูด ใครชอบฟันก็ฟัน เอ๊ะ ใช่ถูกต้อง ใครชอบรูด ที่จริงจะให้0ตัวเดียวนะ จะมั่นเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ เจาะนะคะ10 14 17นะคะ51 54 58นะคะ09 09ตรงนี้นะคะ37 40 07 47นะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ ให้ทุกคนสังเกตที่นอย VIP นะทุกคน ตัวเจาะ พรุ่งนี้จะบอกว่าพรุ่งนี้วัดดวงมากเลยนะทุกคน จริง มาอ่ะแค่นี้แหละ2 4 6 8 10 12นะ เด่น 1กับ5นะคะ เด่นก็คือ1กับ5นะจ๊ะ นี่นะคะเด่น1 5นะคะถ้าใครเล่นเด่นนะ ถ้าใครเล่นเด่น1นะคะเด่น1ก็คือ เด่น1ก็คือ10 14 17นะคะเด่น5 51 54 58นะคะ แค่นี้เองนะคะฮานอย พรุ่งนี้วัดดวงนะทุกคนจริงเพราะ มาพรุ่งนี้วัดดวงกัน ถ้า วัดดวงมากบอกเลยวัดดวงมากเลยนะคะ2 4 6 8 10 12 12ก็เยอะแล้วนะ แต่อยากให้ทุกคน2ติด21กับ25นะเอานี่เรื่องจริงนะ อยากให้ติด21กับ25จริงอยากให้ติด21กับ25นะ อยากให้ติด21กับ25ไม่ละมาก็คือมาทุกคน อย่าหลายใจเป็นการวัดดวงทุกคน เป็นการวัดดวง ประมาณนี้แหละฮานอยนะคะของเราไม่เยอะเลยนะคะประมาณนี้ นี่เลยนะคะประมาณนี้9ก็92 95 98อ่ะมาคือมาทุกคนอย่าหลายใจ92ไหม92สักตัวหนึ่งอ่ะ โอเคมา ประมาณนี้นะคะใครชอบก็ตามนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะย้ำนะคะเด่นคือ0นี่แหละค่ะเดศูนย์นะคะรูดศูนย์นะรูดศูนย์นะคะโอเคประมาณนี้ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อขอให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เล่น VIP นะคะสวัสดีค่ะ